สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดผู้ติดตามแฟนเพจนะใน Facebook ด้วยเว็บไซต์ Spesmm จะทำยังไงนั้นมาดูกันเลยนะ ก่อนอื่นเลยให้ทุกคนนะคะ เปิดแท็บใหม่เข้ามาหรือเข้าไปใน Google นะคะ พิมพ์ค้นหาคำว่า Spesmm ตามนี้ได้เลยเนาะแล้วก็เลือกเว็บแรกไปเลยนะคะ ก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้นะสำหรับใครนะคะ ที่พิมพ์แล้วค้นหาไม่เจอนะ สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยนะคะเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วเนาะเมื่อเข้ามาแล้วสำหรับใครที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยนะและถ้าใครที่ไม่มีสมาชิกนะคะ ก็ให้มาสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะมาที่สมัครใช้งานนะคะ ขั้นตอนก็ง่ายๆเลย ชื่อผู้ใช้ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะ อีเมลสามารถใช้อีเมลที่เมคขึ้นมาเองได้นะคะหรืออีเมลจริงของเราก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็รหัสผ่านเนาะจากนั้นให้ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย หรือถ้าใครนะคะที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะ ก็สามารถที่จะสมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail ได้เลยนะคะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยเนาะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นแบบนี้เลย วันนี้ต้องการที่จะเพิ่มยอดผู้ติดตามแฟนเพจนะคะ ก็เลือกไปที่ Facebook ตรงนี้เนาะ เลือกหมวดหมู่ค้นหาเป็นผู้ติดตามแฟนเพจนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เลือกบริการที่เราต้องการได้เลยนะ เมื่อเลือกทุกอย่างครบหมดแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะกลับไป copy ลิงก์หน้าแฟนเพจที่เราต้องการจะเพิ่มยอดได้เลยนะคะ แล้วก็ให้นำลิงก์มาวาง เลือกจำนวนที่เราต้องการได้เลยเนาะ อ่ะ เวลาเฉลี่ยของเราคือหนึ่งชั่วโมงนะคะ ค่าใช้จ่ายแค่สิบสองบาทเอง จากนั้นให้กดส่งนะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติม ก็สามารถที่จะเลือกบนแพลตฟอร์มนี้กันได้เลยนะคะ แล้วก็ทำตามขั้นตอนที่เราสอนกันไปได้เลยนะ สำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใช้งานมาเติมเงินกันก่อนเนาะ ก่อนที่เราจะซื้อบริการต่างๆนะคะ ช่องทางการเติมเงินมีทั้งหมดสองช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกคือการสแกน คิว อาร์ Code นะ เติมเงินเติมขั้นต่ำตั้งแต่สิบ บาทนะคะ สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้งนะ เมื่อเติม สองพัน บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อีกหนึ่งช่องทางซองอังเปา Wallet เนาะ สำหรับใครที่ใช้ True Money Wallet เนาะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่ สิบ บาทนะคะ สูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ เลยหากทำตามขั้นตอนนี้จบหมดแล้วนะคะ แล้วยังไม่ได้รับเครดิตเนาะ ก็ให้ copy ลิงก์ตรงที่เราได้มานะคะ มาที่ตัวช่วยเหลือได้เลย เลือกหัวเรื่องของเราก็คือการชำระเงินนะคะ เลือกเป็น True Money Wallet หรือไม่ก็อั่งเปา Wallet ได้เลยนะ จากนั้นให้ใส่จำนวนเงินนะคะ แล้วก็แนบลิงก์เข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็กดส่งตัวได้เลย แล้วจะมีแอดมินคอยอัปเดตให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ต่อมาที่บริการก็จะมีให้เลือกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี Facebook YouTube Twitter นะคะ TikTok ก็มีให้ครบหมดเลยนะ แล้วก็มีการรวบรวมบริการที่รวดเร็วถึง สอง แพลตฟอร์มด้วยกัน ก็คือของ Facebook กับของ TikTok TikTok นะคะ มีราคาต่อยอด หนึ่งพัน คำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุดนะคะ เวลาเฉลี่ยเขาก็แจ้งบอกให้หมดเลยนะ เพื่อนๆสามารถคลิกดูวิวนะคะ เพื่อดูคำอธิบายเพิ่มเติมได้เลยนะ ก็จะมีข้อแนะนำต่างๆให้นะคะ ถ้าสนใจก็เพียงแค่ซื้อสั่งซื้อตอนนี้ได้เลยนะคะ ต่อมาที่ประวัติการสั่งซื้อนะสำหรับใครอยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คกันได้เลยนะ ก็จะมีให้ทั้งรหัสบัญชีลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับนะ ปริมาณคงเหลือนะคะ ก็บริการที่เราเลือกไปเนาะแล้วก็สถานะออเดอร์นะคะเขาก็แจ้งให้เป็นแบบนี้เลย หากมีออเดอร์ไหนที่ถูกยกเลิกแบบนี้นะคะ ค่าใช้จ่ายของเราก็จะเด้งคืนสู่ user ของเราโดยอัตโนมัติเลยเนาะ อ่ะต่อมาช่องทางสุดท้ายการแนะนำเพื่อนนะคะ เป็นช่องทางการสร้างรายได้ง่ายๆเลย เพียงแค่ copy ลิงก์ตรงนี้เนาะแล้วส่งให้เพื่อนเรานะคะ หากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนมาแล้วนะ มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการแล้วนะคะ คุณก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทกันเลย อ่ะและนี่ก็คือหน้าต่างเว็บไซต์ Spesmm นะคะ อยากให้ทุกคนลองเข้ามาใช้บริการกันดูเนาะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราพาทุกคนย้อนกลับไปดูว่าตอนนี้ยอดผู้ติดตามเพจของเราเป็นอย่างไรบ้างนะ อ่ะตอนนี้ที่สอง follower นะคะ ขออนุญาตรีรอบหนึ่งนะ เรายอดขึ้นแล้วนะคะ อ่ะ จากที่เรารีไปแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดไลค์เราก็เพิ่มขึ้นมาเป็น ห้าสิบหก ไลค์ ห้าสิบแปด follower แล้วนะคะ ก็ถือว่าเพิ่มมาขึ้นมาแบบรวดเร็วทันใจมากๆเลยเนาะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้บริการเนาะ ก็สามารถจิ้มลิงก์เข้ามาใช้งานผ่านลิงก์ได้เลยนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ